ทุกคนคลิปนี้เราจะพาไปเที่ยว SAYOO Café คาเฟ่เปิดใหม่สไตล์มินิมอล ภายในสวยมากๆเลยค่ะ
นะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป่ายิงไฟฟ้า
เก้าอี้ไฟฟ้า
ร้านอยู่ใกล้บ้านพวกเรามากๆเลย วันนี้เราเลยพาเด็กๆมาทานอาหารเช้าที่นี่ เดี๋ยวน้องออมขอทานเค้กส้มก่อนแล้วจะพาเพื่อนๆออกไปดูวิวด้านนอกของร้านสวยมากๆเลยค่ะ
อร่อยมากเลย ว้าว
มันกินอะไรอยู่
เค้กส้ม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ออมอยู่ที่ไหนเนี่ย
อร่อย
SAYOO
ไทย
คาเฟ่
เว้ย
อร่อย
อร่อย
เก่ง
มาค่ะทุกคนเราออกมาชมวิวถ่ายรูปด้านนอกของร้านกันนะคะ วิวสวยมากๆเลย ด้านขวาจะเป็นบึงบัว ด้านซ้ายจะเป็นทุ่งนา มองไปด้านหน้านะคะ มีกังหันลม จะสังเกตเห็นว่าหมุนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ลมไม่แรงแต่ว่ามีลมเย็นสบายค่ะ
น้องออมโบกมือหน่อย
น้องออมอยู่ด้านนั้น บ๊ายบาย พี่ก็วิ่งไปที่ชิงช้าแล้วเป้สวยๆ บรรยากาศดีในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ใครผ่านมาสองพี่น้องอย่าลืมแวะเช็คอินได้นะคะ แม่ตามพี่เอื้อไม่ทันแล้ว พี่เอื้อไปถึงชิงช้าแล้วค่ะทุกคน กังหันลมจะหมุนตลอดเวลาเลยนะคะ ชิงช้าใหญ่มากนะเนี่ย พี่เอื้อชอบมากเลย มีต้นตาลทุ่งนาวิวสวยๆของชาวบ้านเมืองสุพรรณบุรีนะคะ มีดอกไม้สีม่วงด้วย แต่แม่ไม่แน่ใจนะว่าดอกอะไร บรรยากาศดีสดชื่นมากๆเลยค่ะ น้องออมกับป๊าป๊าขึ้นไปอยู่บนนู้นแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปหาน้องออมกันนะคะทุกคน
วิวสวยมาก ก็มีกังหันลม ตรงนู้นมีกังหันมันหยุดแล้ว ก็มีฝักบัว นะคะเอาไปหาไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นสะพานเหรอ
สะพาน
เราจะเข้าสะพานได้ยังไง
ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปทานอาหารในร้านกันแล้วค่ะ เดินกลับมาผ่านสวนไผ่สวยๆแบบนี้พี่เอื้อพาเที่ยวก่อนนะ ห้องนี้จะเป็นห้องทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิด เขาให้เราทานอาหารในร้านกาแฟเลย มีป้ายบอกทางเก๋ๆค่ะ ด้านซ้ายเป็นสวนหินสไตล์มินิมอล เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆหน้าร้าน เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ตอนนี้อาหารน่าจะเสร็จพอดี
ว้าวน้องออมน้องออม แอร์เย็นเลยมาถึงนี่
นี่ดิ
นี่ของพี่เอื้อครับ น้ำซุปด้วย
โอ้
น้ำซุปร้อนน้องอย่าจับนะ
ก็บอกเทนดู เขาไม่จะ นี่ เรียนมากเรียน เลย เลย ให้เราได้ไหม ให้เราได้ไหม อ้ำหน่อยอ้ำ อ้ำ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  มา ไม่ได้กินเดียว
ให้แม่จับหน่อยจับ
นี่ใช้มือได้ไหม
ได้แม่ล้างเจลแล้ว
มือเอามือออกมือออก
เอาล้างเจลเหมือนกันนะ
พี่ก็ล้างให้ใช่ปะเป่า
ร้อนเปล่า
หมูกรอบ อร่อยเนาะ กรอบไหมคะ
กรอบครับ
อ่ะชนกับพี่เอื้อหน่อยดิเชิง
ฉันคือตายกัน นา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 
no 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 เป็นเบบีกินชาโนไม่ได้ no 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 เดี๋ยวน้ำตำมือ
ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องน้องออมแฟมิลี่นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย